มินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมหลังจากที่
ค่ะ
on tour มาระยะเวลาเกือบ 2 เดือนสาวสี
ค่ะ
เมื่อคืนนี้ก็เป็นงานส่งท้ายของกทมเนาะแสดงอยู่ที่ร้านปอกุ้งเผาปิ่นเกล้านะครับ
ค่ะ
คนเยอะมากๆจนบอสโจยมนินทร์ได้ออกมาโพสต์แบบว่าคือประทับใจมากๆเลย
เยอะมากๆค่ะ
มันจะมีโพสต์เนาะเมื่อคืนนี้
ใช่ ใช่ค่ะจนนะคะบอสโจนะคะก็ได้
อือฮึ ครับ
ออกมาโพสต์ต้องบอกเลยว่ากลางดึกเลยแหละเมื่อคืนนี้นะคะเพราะว่าด้วยภาพแล้วก็ผู้คนนะคะที่เห็นในวันเมื่อคืนนี้ก็คือเยอะจริงๆนะคะจนบอสโจนะคะบอกว่าผมขนลุกน้ำตาแทบไหลกับภาพที่เกิดขึ้นและแล้วก็มาถึงวันนี้กับมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ร้านปอกุ้งเผาปิ่นเกล้า
ครับผม ครับ ครับ อือฮึ
คนเต็มร้านล้นร้านนึกว่าคอนเสิร์ตใหญ่ระดับประเทศหรือคอนเสิร์ตต่างประเทศมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตผมมาก ผมทำได้แล้วสาวน้อยทำได้แล้ว ตลอดเวลาที่เราเดินสายมินิประมาณเกือบ2เดือน
ครับ
ถือได้ว่าอีกประสบการณ์ในรูปแบบลำเพลินเข้าผับ ผมขอขอบคุณ FC แฟนๆสาวน้อย บัตรทุกใบหัวใจทุกดวง ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าของร้าน และโบรกเกอร์ทั้งกลางแจ้งและผับ
ครับ
วงเล็บพี่เคพี่ตุ๊ดกำนันแกละ
อืม
โบรกเกอร์มือทองระดับประเทศ ผมโจยมนินทร์ไม่ขอลืมพระคุณที่ขาดไม่ได้ ผมขอขอบคุณทีมเพชรครอบครัวสาวน้อยทุกคนที่ร่วมสร้างสรรค์ผลงานด้วยกันจนถึงวันส่งท้ายของมินิคอนเสิร์ตที่ร้านปอกุ้งเผาปิ่นเกล้าประทับใจสุดๆคนเยอะจริงๆต้องบอกเลยว่า
ครับ อืม ครับผม เยอะมากๆ แต่เยอะจริงๆอืม
มินิแบบไม่มินิเพราะว่าคนเยอะนี่แหละค่ะ
ครับผมก็ปิดไปได้อย่างสวยงามเนาะแล้วก็มารอเนี่ย
ใช่ค่ะ
อะไรจะเปิดมาก่อนนะสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์ใช่ไหม
ค่ะ
จะเปิดวงก่อน แล้วก็ตาม
วันที่ 14 กันยายนค่ะ
14 กันยายนแล้วก็ตามมาด้วยคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงก็คือเป็นวงใหญ่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
จะเปิดในวันที่
ค่ะ
23 กันยายนนะครับผม
ค่ะ
และหลังจากนั้นนะครับน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
หลังจากจบงานก็เหมือนเคย น้องก็ออกมาโพสต์แต่ก่อนจะพูดถึงโพสต์ส่งงานขอพูดถึงเรื่องลุคของน้องเมื่อคืนก่อน
ค่ะ ส่งงาน โอ้
สีแดงแรงฤทธิ์สีแดงแบบสวยมากๆ
สวยมากเมื่อคืนเนี้ย
สวยแล้วน่ารักอ่ะ
เออสวยน่ารักจริงๆ
เราชอบเรามีความชื่นชอบอุ๋งอิงใส่ชุด
ใช่ใช่
อุ๋งอิงใส่ชุดขาวก็สวยใส่ชุดแดงก็สวย
สวย แต่สีแดงขึ้นนะบ่าวโจขึ้นจริง
อ่าขึ้นสวยเนาะน่ารักเนาะ
ค่ะ แล้วก็เป็นชุดจากบ้านฮักลูกสาวล่าใช่ไหม
อืม ครับผม
แม่เบียร์พ่อดุ๊กนะคะแม่จอยนะคะที่ตัดชุดให้ล่า
อ๋อ ครับ
ขอบพระคุณความฮักแพงที่มีให้ล่าเด้อจ้า
ครับผม
ฮักพ่อแม่ทุกคนเด้อจ้า
อืมครับ
โอ้เป็นชุดที่พ่อแม่ FC ตัดให้น่ารักจัง
ใช่ น่ารักเนาะแต่วันนี้เห็นเหมือนเห็นปล่อยอยู่ออกมาในอันนี้เห็น fitting ชุดใหม่นะสาวสีเป็นชุดสีแบบว่าสีขาวม่วง
โอ้เหรอแต่สีม่วงน้องอุ๋งอิงก็ใส่แบบขึ้นนะ
จริง น่ารักมากแล้วมีกระโปรง แล้วมีกระโปรงแบบว่าข้างหลังฟูฟู
ค่ะ
เคยไปเห็นอยู่
เออ
แต่ว่าน้องอุ๋งอิงก็ได้โพสต์นะครับผมโพสต์ขอบคุณเนาะส่งงานนะครับบอกว่า
ค่ะ
ส่งงานปอกุ้งเผาปิ่นเกล้า
ค่ะ
จวดเสดิร์ด จวดเสดิร์ดแห้งมือนี้จ้า
ค่ะ
ถือว่าเป็นมือที่ปิดวงมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงลาขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่มาชมมาเชียร์ลาในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตเด้อจ้า ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของลาในการมาร้องเพลงในรูปแบบ
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตลามากหลายจ้าสำหรับสิ่งที่ลาเคยทำผิดพลาดในการเล่นคอนเสิร์ตที่ผ่านมาลาต้องขอกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้อง
ขออภัย
FC หลาย ๆ เด้อจ้า ลาจะพยายามเรียนรู้และปรับตัวพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นต่อไปอีกเนาะ
ค่ะ
พ่อพ่อแม่แม่ FC เป็นกำลังใจให้ลาหน่อยคนนี้ในเด้อจ้า ลาขอขอบพระคุณพี่ตุ๊กตาเสื้อผ้า แล้วก็ช่อดอกไม้เค้กเนาะเสื้อผ้าชุดโชว์ทิปหน้าเวที
ค่ะ
มาลัยน้ำใจทั้งหน้าเวทีและมาลัยน้ำใจออนไลน์เด้อจ้า
ค่ะ
ลาขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC หลาย ๆ เด้อจ้าที่ฮักหลาและปกป้องหลามาโดยตลอด
ค่ะอืม
ให้โอกาสลาเสมอมาลาฮักพ่อพ่อแม่แม่ FC หลาย ๆ เด้อจ้า ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ FC เฮงเฮงปังปังรวยรวยๆเด้อจ้า
ค่ะ
ว่ามาอะไรเยอะมาก
มาลัยเยอะก็เลื่อนเลื่อนไปหลายรูปเลยค่ะ
อะไรเยอะมากนี่ เนาะ
ค่ะน้องก็จะถ่ายกับมาลัยแต่ละเซ่ตละเซตไปเนาะ
ใช มีบ้านฮักต่างแดน ใช่ไหมอันแรก
ค่ะก็มีของขวัญของฝากมีเค้กด้วยอ่ะ
มีบ้านโฮมฮัก มีบ้านโฮมฮัก มีบ้านทุ่งคาเฟ่นะครับ
ดูท่าอีล่าจะชอบเค้กรูปสุดท้ายยิ้มแฉ่งเลย
มีแม่นิวออสเตรเลียแล้วก็แม่แก้วตา
ค่ะ
เยอะนะพวงมาลัยเมื่อคืนเยอะมาก
เยอะเยอะ
มีพ่อชาแล้วก็มาลัยไลฟ์สดนะครับ
ค่ะ
เยอะเนาะเยอะเนาะ
ใช่เยอะจริงๆค่ะสำหรับเมื่อคืนนะคะ
นี่อีกพวงนะครับ พวงใหญ่สองพวง
ค่ะ
อู้พวงมาลัยมีช่อดอกไม้ด้วยสวยจัง
เออน่ารักสวย
แล้วก็มีของฝากมีตุ๊กตาเนาะ
มีของฝากมีเค้กด้วยเนาะ
ครับผม
ดูท่าเค้กจะชอบใจนะเห็นยิ้มแฉ่งเลยรูปสุดท้ายนะคะค่ะแล้วเมื่อคืนนี้ก็เป็นนะคะผลงานการแต่งหน้าของพี่แองจี้ค่ะก็เป็นช่างแต่งหน้าประจำของน้องอุ๋งอิงค่ะพี่แองจี้ก็ออกมาโพสใช่สวยเป็นที่ชุดด้วยแล้วก็ลุคแต่งหน้าเข้ากันมากสำหรับเมื่อคืน
ใช่ไหม <laughs> ครับผม อือหือสวยนะรูปเมื่อคืนสวยมาก ใช่ใช่ อืม
แล้วอุ๋งอิงอยากพูดตลอดเลยว่าเด็กคนนี้ทำอะไรให้เราได้เห็นถึงความแปลกใหม่
ครับ
สำหรับ การที่น้องไม่แต่งหน้าก็น่ารักอีกแบบแล้วพอแต่งหน้าขึ้นมาก็
อืม ครับ
สวยขึ้นอีกแบบเนาะบ่าวโจ้เนาะเป็นอะไรที่แฟนคลับอย่างเราๆเนี่ยต้องรอชมว่าลุควันนี้น้องจะแต่งสไตล์ไหนแบบไหนอ่า
อืม แต่ชอบอย่างหนึ่งสาวสีชอบก็คือว่า
ค่ะ
พออุ๋งอิงอ่ะ มีชุดหลายๆชุดแล้วก็มีช่างแต่งหน้าอาจจะหลายๆคนเปลี่ยนผลัดเปลี่ยนกันมาใช่ไหมบางทีถ้าไปแต่งแถวๆกรุงเทพกทมก็อาจจะเป็นช่างโดมมั่งช่างซีเกมมั่งอะไรเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลักๆก็คือช่างแองจี้ใช่ไหมที่เป็นช่างประจำตัวของน้องเนี่ยเราก็เลยจะได้ลุ้นว่าอุ๋งอิงจะมาในลุคไหนวันนี้
ค่ะ
และบางทีน้องไปอย่างออกรายการทางช่อง
ค่ะ
Workpoint ก็จะเป็นช่างแต่งหน้าของทางรายการอะไรเงี้ยเราก็จะได้ลุ้นตลอดเวลาว่าอุ๋งอิงจะมาในลุคไหนแต่ผมบอกได้เลยว่า
อ๋อช่างครีมช่าค่ะ
น้องคือคนนี้ก็คือเป็นแบบเป็นเหมือนผ้าขาวที่สะอาดอะสาวสีไม่ว่าจะเติมแต่งอะไรเข้าไปมันก็สวยเด่นขึ้นมาเพราะว่าน้องคือบริสุทธิ์ขาวแบบบริสุทธิ์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ สวยสวยดิ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้องมีพื้นฐานที่แบบว่ามีความน่ารักของตัวเองอยู่แล้วไง
ค่ะ ใช่
ไม่ว่าจะปัดแต่งอะไรยังไงก็สวย
ก็อย่างที่บอกแหละแม่หน่อยบอกว่าหน้าตอนเนี้ยของน้องคือหน้าที่มีโง่เฮงรับทรัพย์หน้าแบบคนแบบ
มีออร่า อือฮึ ครับ ครับ
มีพลังมีบุญมีบารมีเนาะบ่าวโจ้เนาะไม่ว่าจะแต่งลุคไหนก็รอดนะคะสำหรับอุ๋งอิงนะคะ
อืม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 ใช่ใช่ใช่ ครับผม ครับและข่าวดีล่าสุดนะครับผมทางคนลุกทุ่งนะครับเพจคนลุกทุ่งเอามาลงไว้เนาะคนลุกทุ่ง
ค่ะ ค่ะ
Top Thai Country Music นะครับผมเป็น 20 อันดับเพลงดังที่ถูกขอมามากที่สุดในสัปดาห์นี้นะครับผมเป็นวันเสาร์ที่
ค่ะ
2 กันยายนนะครับ
ก็คือวันนี้ค่ะ
ใช่ครับ เพลงแรกเลยนะครับอันดับที่ 1คือเพลงนั่งฟ้านาหานของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ ว้าปรบมือยังครองแชมป์ยังครองใจ
ครับ ทะยานขึ้นอันดับ1นะ
ค่ะ
เพลงที่2เป็นนี่เพลงป๋าเมียมาเลยของแคทอาริยา
อ๋อค่ะเพลงนี้ก็คนร้องเยอะเนาะ
เพลง ใช่เพลงที่3เป็นเพลง แห่งใจวันอ้ายลืมของไผ่พงศธร
โอ้ของพี่ไผ่ค่ะ
เพลงอันดับที่4เป็นเพลงธรรมดาแต่ว่าพิเศษของนัทสุรศักดิ์
อ่ะ โอ้ ค่ะแต่เพลงนี้เพราะจริงนะคะเพราะจริงด้วยน้ำเสียงอะไรก็คือลงตัวหมดเลย
พอเนาะ ครับ
ค่ะ
อันดับที่5นะครับเป็นเพลงขอลาของลีโออาทิตย์นะครับ
ค่ะ
อันดับที่6นะครับเป็นลืมอ่านลายกลุ่มนะครับของคุณต่ายอรไทยนะครับอันดับที่7เป็น
อืม
อะไรอะเธอ จะเด็ดเหรอจะเด็ดจันทรา
จะเด็ดจันทรานะคะของอิสรพงศ์
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็เพลงอันดับที่8นะครับเป็นเพลง แก่งเลิงจัน
แก่งเลิงงานประหารใจเอาแก่งเลิงจานประหารใจของคุณสอนสินชัยที่นำมาร้องใหม่เป็นเพลง้ของค่ายแกรมมี่นะคะแต่ว่าทางอาจารย์ประจักษ์ชัยเนี่ยก็คือนำเพลงนี้มาทำใหม่โดยค่ายไหทองคำค่ะเพราะว่า
ครับ อ่า โอ ครับ อ่าฮะ ครับผม และอันดับที่9นะครับก็คือยาตัวเถาะเป็นเพลงของลำไยกับยูกิ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันดับที่10นะครับวอนอ้าย อย่าหลายใจมันบอกข้าวทิพย์ธิดาดิน
อืมค่ะ
อันดับ11นะ
ค่ะ
ดาวดวงเดิม
ค่ะ
ของนันอนันต์
ค่ะอ๋อ
แล้วก็เบนซ์
เบนปริยากรนะคะ ก็เป็นมาเฟสเนาะมาเฟสร้องคู่นะคะ
ครับผม อ่า
แล้วก็เพลงที่12 ค่ะก็เป็นเพลงฮักหลายจนโง่
ครับผม
ของพี่ตีชัยนรงค์ค่ะแล้วก็เพลง
ครับ อันดับที่13 นะครับเป็นพลักฮักนางไอของคุณการทัศนาแล้วก็น้องยูกิ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อันดับ14ก็คือจันทาเจ้าจันเจ้าขาของหญิงทิติการ
อืม ค่ะ
จันเจ้าขานี่เป็นเพลงใหม่เหรอ
น่าจะกลับมาร้องใหม่ไหมเหมือนแต่ว่าแต่ก่อนหน้านั้นเป็นเพลงจันทร์หรือเปล่าจันทร์อย่างเดียวอาจจะเป็นเพลงใหม่ของคุณหญิงทิติการเนาะ
เออเนาะ ครับอ๋อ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  ครับ อันดับที่15นะครับผมก็เป็นเพลงขอให้ฟ้า
ค่ะ
สุขใส
สุฟ้าสุขใสอยู่ใส่น่ะเอออยู่ใส่
อยู่ไซ ของคุณเวียงนฤมล
ค่ะ
อันดับที่16เป็นห่อฝันมาฝากยายของต้นนันทกรครับ
ค่ะ
อันดับที่17เป็น ฉายซ้ำของน้ำผึ้งฉัตรฤดีนะครับ
ค่ะ
อันดับที่18นะครับเป็นเพลงอกหักหักหัวอกขอไปครับ
<laughs>
ตัวหนังสือตัวเล็กเล็ก
หัวอกคนรอของป๊อปปี
หัวอกคนรอนะครับของป๊อปปี้
้
อันดับที่19นะครับเป็น
ค่ะ
หลงเหลือเกินนะครับผมของโกตุนเนาะ
ค่ะ
ละมุนละไม
ค่ะ
อันดับที่20เป็นณหน้าทองของต่ายอรไทย
cover หรือเปล่า
นะใช่ไหม
ค่ะ cover เพลงหน้าหน้าทองของโจอี้ค่ะ
เพราะว่า โจอี้ อ๋อต้นฉบับนั้นเป็นโจอี้เนาะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นเพลงนะคะที่อยู่ใน 20 อันดับของ Top Thai Country นะคะก็มีทั้งลูกทุ่งหมอลำเนาะแต่ว่าน้องอุ๋งอิงนะคะก็ทะยานขึ้นอันดับหนึ่งก็ถือว่าหมอลำของเราก็
นะครับผม อือฮึ ครับ
ถือว่าสุดยอดนะคะในเพลงของน้องเนาะก็ทำให้เพลงหมอลำได้ติดที่หนึ่งนะคะใน
ใช่ครับ ครับผม ครับผม
ช่อง Top Country นะคะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะคร
คั่ะ
บ สำหรับวันนี้เนาะ
ค่ะ
เราสองคนก็ได้นำข่าวสารดีๆนะตั้งแต่
ค่ะ
ข่าวแรกก็คือข่าวที่เหมือนปิดวงมินิคอนเสิร์ตไปแล้วกันส่งท้ายของฤดูกาลนี้เนาะแล้วก็จะไปเริ่มงานใหม่ก็คือเป็นสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์วันที่
ค่ะ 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 ค่ะ
14 กันยายนแล้วก็เปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่นะครับก็คือจะเป็นวันที่ 23 กันยายนนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ได้นำข่าวสารดีๆมาเล่าให้แฟนคลับ FC ได้ฟังกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พวกเราสองคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ
ค่ะ ต้องลาไปก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ